พระเจ้าพร้อมๆกันขอบคุณพระเยซู จากความตายนะแล้วการฟื้นขึ้นจากความตายเจี๊ยบไม่ได้พูดโดยไม่
นะคะข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูอ่าทำไมที่ อ่ายุคสุดท้ายนี้ หลายคนยังรู้จักเนาะ หัวรักเชื่อพระเจ้าแล้วประมาณสาม จากวันนั้นมาดูมาบอกว่า กับพระเจ้า ก็ดีใจ แล้วรอดตายมาโควิดก็เพราะพระเจ้า
หลังไปเมื่อสิบน่าจะถึงสิบปีแล้วล่ะพี่อูเลิกกับสามี แล้วก็มีลูกติดอยู่สองคนแต่นี้ลูกสาวพี่อูอ่ะเป็นพังผืดติดหลอดลม หมอที่ไหนก็รักษาไม่ได้เพราะตรวจค่าในตัวแล้วออกซิเจนไม่มีฟันธงอย่างเดียวก็คือความตาย แต่นี้พี่อูก็รักษาลูกจนหมดตัวนะหมดตัวไปหนึ่งพันมีหนี้อีกหลายแสนมากเพราะรักษาลูกสาวแต่นี้ พี่ประเสริฐเป็นคนบอกข่าวประเสริฐ เหมือนที่พี่อูบอกพี่น้องมาในวันนี้ ในทางของพระเยซูคริสต์เขาเรียกว่าประกาศข่าวประเสริฐ นี่แหละ คือให้พี่น้องทุกคนได้มาสัมผัสถึงพระเยซูคริสต์
รถล้มหนึ่งปีเดินไม่ได้เลย รถล้มหนึ่งปีนะเดินไม่ได้เลย ที่ก็เดินพาไปโบสถ์ที่นครสวรรค์เดินได้แค่ชั่วโมงนั้นมาทุกวันนี้สิบปีแล้วที่หาย แล้วเป็นมะเร็งก็หายแล้วเบาหวานหกปีไม่เคยไปแต่เราต้องเดินกับพระเจ้าจริงๆนะเราต้องซื่อสัตย์กับพระองค์ ทุกวันเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยนะอยู่บ้านนะ ไปไหนอะไม่ได้เลยลำคา กระท่อมน้อย ก็ขอพระเจ้าจริงๆเลยขอพระเจ้ามาประมาณปีนึง ขอพระเจ้าลงใจลูกสาวที่อยู่นอกได้ผัวฝรั่งก็ได้ปลูกบ้านอย่างนี้นะมีมีความสุขได้ปลูกบ้านแล้วแต่ให้เป็นพยานที่ว่าให้เดินกับพระเจ้าจริงๆแล้วจะรู้ว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าแสนดี น่าสงสาร เนี่ยเบาหวานนะ มะเร็งนะ มะเร็งเก้าปีแล้วนะ
พอหมอเรียกบอกว่าถึงคิวแล้วนะ บอกหมอไม่ไม่ไม่ผ่า หมอบอกเข้าคิวเป็นปีนะ ที่กรุงเทพ ที่เอ่อโรงพยาบาลภูมิพล เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะอันเนี้ยมันเรื่องจริงอ่ะขอให้เชื่อว่าใครเป็นอะไร ให้อธิษฐานให้อธิษฐานแล้วก็เชื่อ แล้วทุกอย่างจะ
ของปาคืออยากจะทำอะไรงานอะไรก็ได้ที่สามารถเลี้ยงลูกได้ โดยที่เราไม่ไปฝากใครไม่ฝากปู่ย่าตายาย ขอให้ได้อยู่ว่าทุกคนเท่าเทียมกัน เพราะว่าการมีลูกอะเราก็อยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด อยากให้การศึกษาเขาดีที่สุดนะคะ อย่างลูกสาวอะก็เรียนเอกชน ยังบอกว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเรียนลูกเรียนเอกชน มีรถใช้
ในความจริงแห่งชีวิตเนี่ยในทั้งหมดที่เราได้มีโอกาสมาเจอกันในวันนี้นับแล้วประมาณสามสิบสองคนเมื่อกี้แอบยืนนับอยู่ขออนุญาตสามสิบสองคนวันนี้ที่เรามาเจอกันเจี๊ยบเชื่อว่าเรามานั่งอยู่ตรงนี้ทุกๆคนที่มาเนี่ยไม่รู้นะว่ามาเพราะอะไรแต่แน่นอนทุกคนรู้ว่ามาวันนี้จะมาฟังเรื่องของพระเจ้าถูกต้องไหมคะเสียสละเวลาต่อจากนี้แล้วยกภาระในใจทั้งหมดของเราเนี่ยเคลื่อนไหวไปกับพระเจ้าพระเจ้ามีคำตอบสำหรับทุกภาระในใจให้ พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ใครมีภาระเกี่ยวกับสุขภาพมีไหมคะสุขภาพ
สุขภาพยกมือขึ้นไปดีไอ้จ้ะ
สุขภาพ สุขภาพเช่นความอ้าวโหเยอะมากเลยอ้าว
เดี๋ยวเราจะอธิษฐานให้
ถูกต้อง
เดี๋ยวพระเจ้า
นั่นแหละค่ะ พระเจ้าเจี๊ยบจะพูดทีละประเด็นนะเอาสุขภาพก่อนนะเพราะทุกคนมันมีปัญหาสุขภาพถูกต้องไหมอย่างหนูเองอ่ะหนูก็เป็นโรคประจำตัวคือเป็นไมเกรนหนูก็มีปัญหาสุขภาพเหมือนกัน หนูก็กำลังขอพระเจ้าเกี่ยวกับ ทรวดทรงที่มันจะดีขึ้นหนูก็อยากลดความอ้วนเหมือนกันเห็นปะอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาสุขภาพพี่น้องบางคนก็แบกปัญหาสุขใจทุกอย่างพระเจ้ารู้หมดปวดข้อปวดกระดูกเส้นเอ็นปวดหลังบอกพระเจ้าไปให้หมดเพราะว่าพระเจ้าจะทำการของพระองค์เองผ่านทางคำอธิษฐานอธิษฐานแล้วเนี่ยต้องเชื่อด้วยนะว่าพระเจ้าจะรักษาให้หายเชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาให้หายพระเจ้าจะรักษาเลยก็ทำได้พระองค์ก็ทำพระเจ้าจะรักษาผ่านยาที่ต้องไปกินพระเจ้าก็จะทำให้มันดีขึ้นพระเจ้าจะรักษาโดยการพาเราไปหาคุณหมอพระเจ้าก็จะทำนั่นคือวิธีการอ่าอันนี้คือปัญหาสุขภาพพี่น้องตรงนี้ใครมีปัญหากระเป๋าตังค์มันแฟบมีปะ
ข้าพระองค์ นางและนาย ใส่ชื่อตัวเองเลยค่ะ เชื่อว่าพระองค์ ทรงชำระบาปทั้งสิ้น บาปกรรมเวรกรรมทั้งหลาย ตั้งแต่บรรพบุรุษ และสืบสืบไป พระองค์ทรงรับเอาไปหมดทั้งสิ้นแล้ว โดยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์ และข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ และเชิญพระองค์ สถิตในใจ ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน
เอาตบมือหน่อยค่ะ
อยากให้พี่น้องทุกคนในที่นี้ตั้งใจฟังนิดนึงเพราะว่า การตั้งใจฟังเพียงไม่กี่นาทีนี้อาจจะปลดล็อกหลาย ๆ อย่างที่เราแบกอยู่ได้เลย เพราะโลกใบนี้มี หมายความว่าโรคทุกชนิดที่อยู่บนโลกใบนี้พระองค์รับ
ขอให้เชื่อเชื่อในพระองค์
เอเมน
พระเจ้าอ่ะนำพระวิญญาณของ พี่ลูกหลานของเขาคือลูกเอ่อลูกของพระ
ฝั่งผีหาซาตานโรคอะไรก็เอ่ยชื่อไปแล้วก็ ให้มันไป แล้วก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าในพระนามพระเยซูแล้วก็เอเมน
แพทย์ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์จะทรงรักษาดวงนี้ตาจะเห็นได้อย่างแจ่มชัด
เอเมน
ข้าพระองค์ก็ขอประกาศสั่งให้โรคร้ายวิญญาณชั่วนี้จะหายไปจากร่างกายของทุกดวงนี้ในพระนาม
พี่น้องทุกท่านสามารถฟังคำสอนต่อได้ในเพจ Facebook คริสตจักรธำรงชีวิตนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ขอบคุณพระเยซู
เย้
mini heart ให้พระเจ้ากันด้วยค่ะ
โอเค
ไอ้พี่ฟ้ากำลังวิ่งมา เดี๋ยวคอยพี่ฟ้าก่อน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
เอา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 
ถ้างั้นขออีกรอบนึงค่ะพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าพร้อมๆกัน ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู